มันเหมือนจะเป็นเอ๊ะไม่เข้ากันหรือว่าดูแบบ มันเป็นผลไม้เอามาทำแกงได้หรือเปล่า คือมันทำได้นะครับ อันนี้ก็อยากให้ลองดูนะครับ สวัสดีครับ ไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ก่อนที่เพื่อนๆนะครับจะไปดูสูตรแล้วก็วิธีทำนะครับรบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยกดติดตามทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้เพื่อนๆในทุกวันพุธศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยคอมเมนต์บอกกันด้านล่างนะครับว่าคลิปหน้าอยากผมทำเมนูอะไรหรือว่าอยากผมบอกเทคนิคในการเข้าครัวอะไรนะครับสำหรับสูตรแบบละเอียดนะครับผมจะใส่ไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปนะครับหรือว่าในคำอธิบายใต้คลิปนะครับหรือว่าในคำอธิบายของคลิปนะครับก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับหรือหากเพื่อนๆนะครับค้นหาสูตรอาหารไม่เจอจริงๆนะครับหรือว่าอยากสอบถามปัญหาต่างๆเกี่ยวกับการเข้าครัวนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่เพจ Facebook นะครับครัวบ้านสวนทวีแล้วก็ inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับเดี๋ยวผมจะตอบให้ทุกคำถามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่การทำกัน ไปดูกันเลย ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำเลยครับเริ่มจากตัวแรกนะครับผมเตรียมน้ำซุปไปแล้วครับวันนี้ก็น้ำซุปต้มเล้งนะครับทำกระดูกหมูหรือว่าน้ำซุปต้มที่ทำข้าวต้มเหลือนะครับก็ใช้ได้นะครับนะหรือใครไม่มีนะครับก็ใช้เป็นตัว ซุปสำเร็จรูปได้เลยนะครับจากนั้นที่ต้องเตรียมอีกอันนะครับก็จะเป็นหมูนะครับวันนี้ผมใช้เป็นตัวหมูสองชั้นนะครับติดมันนิดๆนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นกุ้งแห้งกับปลาหมึกแห้งนะครับ และที่ขาดไม่ได้นะครับก็จะเป็นสับปะรดนะครับอันนี้ก็เลือกเอาตามความชอบนะครับแต่ว่าแนะนำให้มันเป็นสับปะรดที่ไม่เปรี้ยวจัดมากนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ เริ่มจากใส่ รากผักชีกระเทียมพริกไทยลงไปนะครับ ตัวรากผักชีกระเทียมพริกไทยเนี่ยก็จะ ช่วยในเรื่องของกลิ่นหอมนะครับ จากนั้นก็รอให้น้ำเดือดนะครับต้องบอกว่าแกงจืดสูตรนี้เนี่ยทำง่ายมากๆนะครับ พอน้ำเริ่มเดือดนะครับก็ใส่กุ้งแห้งกับปลาหมึกแห้งลงไปเลยนะครับ ตัวกุ้งแห้งกับปลาหมึกแห้งอันนี้ผมนำไปล้างน้ำแล้วนะครับหนึ่งรอบนะครับเพื่อไม่ให้มัน เค็มจัดนะครับ แล้วก็ตัวกุ้งแห้งกับปลาหมึกแห้งนะครับจะช่วยในเรื่องของความกลมกล่อมนะครับแล้วก็กลิ่นหอมนะครับ นะถามว่าไม่ใส่ได้ไหมก็ได้นะครับแต่ว่า ใส่เนี่ยมันจะมีความหอมแล้วก็อร่อยมากกว่านะครับ จากนั้นนะครับพอน้ำเดือดนะครับก็ใส่ตัวหมูลงไปได้เลยนะครับ ต้องบอกว่าแกงจืดอันนี้เนี่ยง่ายมากๆนะครับ ใครที่ชอบกินสับปะรดนะครับ หรือว่ามีสับปะรดติดตู้เย็นหรือว่ามันเหลืออยู่เนี่ยนำมาใช้ทำได้เลยนะครับ รับรองรับรองว่าจะติดใจนะครับ เมนูนี้เนี่ยเป็นเมนูโบราณนะครับ ซึ่งหากินยากมากๆนะครับ ต้องทำกินเองเท่านั้นนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีขายนะครับ จากนั้นก็ช้อนฟองออกนะครับ คือมันเป็นเมนูที่ง่ายแล้วก็อร่อยมากๆนะครับ ลองเปิดใจทำดูแล้วก็ลองชิมดูนะครับ มันดูเหมือนจะไม่เข้ากันนะครับ แต่ความจริงแล้วมันอร่อยมากๆนะครับ จากนั้นนะครับ พอหมูของเรานะครับ เริ่มที่จะสุกนะครับ ผมก็จะใส่ตัวสับปะรดลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปเคี่ยวนะครับ เพื่อให้ตัวน้ำสับปะรดนะครับ มันออกมานะครับ อันนี้ก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะครับนะ แล้วก็ตัวสับปะรดนะครับ มันจะทำให้ตัวเนื้อหมูของเรานะครับ มีความนุ่มนะครับนะ อร่อยมากๆนะครับ นี่ก็เคี่ยวไปอย่างนี้เลยนะครับ รอให้น้ำมันเดือดอีกครั้งนะครับ แล้วเราก็คอยช้อนฟองออกนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยกลิ่นหอมมากๆเลยนะครับ ถามว่าทำไมเราต้องเคี่ยวใช่ไหมครับ ก็คือหนึ่งเนี่ยให้ตัวน้ำสับปะรดนะครับ ความเปรี้ยวนะครับ ความหวานของสับปะรดมันออกมาในน้ำนะครับ แล้วก็ตัวกุ้งแห้งกับปลาหมึกแห้งนะครับ ที่ใส่ลงไปนะครับ ให้ตัวความเค็มกับความกลมกล่อมของตัวพวกนี้มันออกมาก่อนนะครับ พอทุกอย่างมันออกมารวมกันในน้ำซุปเนี่ยมันทำให้แกงจืดนะครับ มีความอร่อยกลมกล่อมมากๆนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบน้ำเยอะๆก็เติมน้ำลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็เปิดไฟอ่อนๆนะครับนะให้มันเดือดเบาๆนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณเอ่อยี่สิบนาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับ ก็อันนี้นะครับหลังจากผ่านไปครึ่งชั่วโมงนะครับนะก็อันนี้ผมก็คอยเติมน้ำไปด้วยนะครับนะเคี่ยวไปแล้วก็ลองชิมหมูนะครับ มันจะเริ่มนุ่มๆแล้วแต่ว่าไม่เปื่อยมากนะครับ แล้วก็ตัวสับปะรดนะครับ มันจะเริ่มฉ่ำๆแล้วก็ชิมน้ำดูนะครับ มันจะมีรสชาติของตัวสับปะรดลงไปในน้ำแล้วนะครับ ที่เราต้องเคี่ยวครึ่งชั่วโมงเพราะว่าเนี่ยแหละเราต้องเอาตัวน้ำในสับปะรดนะครับ ออกมาให้มากที่สุดก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะปรุงรสนะครับ อันนี้คือมันจะมีรสชาติความหวานแล้วก็เปรี้ยวเล็กๆนะครับ เพราะว่าสับปะรดของผมเนี่ยมีความหวานอมเปรี้ยวนะครับ แต่ว่าไม่ได้เปรี้ยวมากนะ จากนั้นก็ปรุงรสด้วยเกลือนะครับ ต้องบอกว่าแกงจืดสับปะรดเนี่ยมันไม่สามารถบอกเอ่อเครื่องปรุงตายตัวได้นะครับ ก็คือต้องเน้นชิมเอานิดนึงนะครับ เพราะว่าสับปะรดแต่ละลูกแต่ละที่ก็ความเปรี้ยวความหวานต่างกันนะครับ แล้วก็อันนี้ผมจะเปิดไฟให้เดือดจัดๆนะครับ แล้วผมก็จะใส่น้ำปลาลงไปนะครับ ใส่นิดเดียวนะครับ น้ำปลาเพื่อให้มีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็เพิ่มความกลมกล่อมนะครับ แล้วก็ให้ลองชิมรสชาติดูนะครับ ให้มันออกรสชาติ เค็มๆนะครับ แล้วก็มีความเปรี้ยวๆหวานๆนะครับ ทีนี้เนี่ยผมจะบอกนิดนึงคือถ้าสับปะรดของที่บ้านใครเปรี้ยวนะครับ ก็ให้เติมน้ำตาลได้นะครับ แต่ว่าถ้าสับปะรดมันหวานและเปรี้ยวอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเติมน้ำตาลนะครับ เติมแค่ความเค็มก็พอนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องปรุงเยอะนะครับ เนื่องจาก ตัวกุ้งแห้งนะครับ ตัวปลาหมึกมันก็มีความเค็มอยู่แล้วนะครับ ก็คือแนะนำให้ลองชิมดูนะครับอ่ะอันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับได้ละ เดี๋ยวผมจะตักใส่ถ้วยแล้วก็เสิร์ฟนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับแกงจืดสับปะรดใส่หมูสามชั้นแบบโบราณนะครับต้องบอกว่า กลิ่นหอมมากๆนะครับ ตัวน้ำซุปมันอาจจะ ไม่ได้ใส่มากนะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าอร่อยมากๆนะครับเดี๋ยวผมชิมให้ดูนะแล้วเดี๋ยวผมจะบอกรสชาติว่าที่ผมปรุงนะครับเป็นยังไงนะอ้าวอันนี้ลืมบอกก็คือเอาผักชีนะครับมาโรยนิดนึงใครจะใส่กระเทียมเจียวหรือว่าเป็นพริกไทยเพิ่มอันนี้ก็แล้วแต่นะครับลองชิมดู คือต้องบอกว่ารสชาติเนี่ยตัวน้ำนะครับ มันจะมีความ เค็มๆเปรี้ยวอ่อนๆแล้วก็หวานนิดๆเมื่อเรากินรวมกันนะครับกับตัวน้ำซุปกับสับปะรดแล้วก็หมูเนี่ยมันเป็นอะไรที่กลมกล่อมแล้วก็ลงตัวมากๆนะครับมันเหมือนจะเป็นเอ๊ะไม่เข้ากันหรือว่าดูแบบ มันเป็นผลไม้เอามาทำแกงได้หรือเปล่า คือมันทำได้นะครับอันนี้ก็อยากให้ลองดูนะครับแล้วก็ ทำง่ายมากๆนะครับยังไงเนี่ยถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ